โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่าน นี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานเลี่ยม ท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสกรอบทองแกะลายแล้วก็อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้านำมาเองนะครับเขาเลือกเองทรงแบบนี้ อยากให้เลี่ยมแบบนี้ก็เลยจัดให้นะครับ ข้างบนก็เป็นดอกพิกุลนะฮะข้างๆก็เป็นลายกระหนกนะฮะเป็นคลื่นคลื่นฮะแข้งสิง สลับจุนนิดๆนะฮะ แล้วก็เป็นด้านล่างก็จะเป็นลายกระหนกเหมือนเดิม ส่วนด้านล่างตรงยอดให้ตรงปลายสุดก็เป็นพิกุลเหมือนกันนะครับตามแบบที่ลูกค้าเลือก ห่วงก็เป็น เกลียวเชือกนะฮะทำห่วงขึ้นมาทำเกลียวเชือกแปะลงไปข้างๆก็เป็นเกลียวเชือกเช่นกันนะฮะ ยาวลงมาเลยทรงนี้ก็เป็นที่เห็นกรอบแบบนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับเป็นพวกกรอบสำเร็จนะ แต่ลูกค้าอยากพอเป็นกรอบทำมือลูกค้าก็อยากให้ทำเหมือนแบบนั้นแต่เป็นลายมือของทางร้านนะฮะ ก็จัดให้เวทให้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านข้างก็เป็นจุนทรายยาวๆมาเลยแล้วก็เป็นลายกระหนกนะฮะด้านหลัง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่าโฟกัสละ ลายกระหนกนะฮะ ทรงจำปีนะฮะ จำปีจำปา ก็ พูดถึงตัวองค์เหรียญนะฮะ ห่วงแบบนี้ฮะโดยพื้นฐานแล้วเขาจะ สามารถอัดพลาสติกแบบเปิดห่วงกับปิดห่วงนะครับแต่ลูกค้า request แบบที่ ลูกค้าเอามาจะเป็นแบบเปิดห่วงก็จะเห็นห่วงด้านบนนะครับแต่บางทีพอปิดไปมันก็จะสวยคนละแบบกันนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะแต่พอเขาเลือกแบบนี้ก็จัดให้นะครับเปิดห่วง โอเคพูดถึงตัวองค์เหรียญนะฮะเหรียญเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงปู่สุขวัดหนองค้อนะฮะ หรือบางทีในในบางคนเขาจะเรียกหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองสุขนะฮะ เนื้อเงินลงยาสามสีนะฮะ ที่เห็นในโบชัวเป็นพื้นสีฟ้านะฮะแต่อันนี้ที่เห็นอันนี้เป็นพื้นสีเขียวนะครับ ไม่แน่ใจว่า น่าจะใช่รุ่นรุ่นเดียวกันแล้วครับแต่ ไม่แน่ใจว่าในโบชัวทำไมไม่มีสีลงยาตัวนี้แต่พิมพ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ลงยาพื้นเขียว พื้นเขียวในในโบชัวมันเป็นพื้นเขียวพื้นพื้นสีฟ้าแต่อันนี้มันเป็นพื้นสีเขียวผมไม่แน่ใจว่า อันเดียวกันหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะพิมพ์เดียวกันเหมือนกันเด้ทั้งท่านด้านด้านด้านหลังเลยนะฮะ เป็นเป็นเหรียญใหม่นะครับสร้างเมื่อสองห้าสองหกนี่เองนะครับเฮ้ย ไม่ใช่สองห้าสองหกสองห้าหกห้าสองห้าหกห้า นี่เองนะครับ ไม่แบบปีนี้เองอะ ตรงเนี้ยฮะ โอเค เหรียญนี้หลักร้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นหลักปลายหรือเปล่า ถ้าจะหาเช่าผมว่าพิมพ์ใน Facebook เอ้ยพิมพ์ใน Shopee เนี่ยขึ้นมาเพียบเลยนะฮะ กรอบนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดหกสี่ กรัมนะครับ ลูกค้าบอกอย่าทำเกินอย่าทำถึงสองสลึงนะฮะ ก็ควบคุมนะก็แค่ หกจุดสอง สลึงมัน เจ็ดจุดหก นะครับ อันนี้ หกจุดหกสี่ กรัม มัน โอ้ยังไม่ถึงนะครับ นั่นแค่ หกจุดหกสี่ กรัมเอง ก็ประมาณนี้นะฮะทำออกมาตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลย โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แต่ส่วนที่ช่วงหลังๆนี่เลี่ยมออกมาค่อนข้างงานค่อนข้างช้าก็กราบขอโทษด้วยนะครับ พอดี มีปัญหาคือช่างติดโควิดก็เลยงานก็เลยออกมาล่าช้า งานที่เห็นใน YouTube Facebook ต่างๆเนี่ย ทำไว้แล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เป็นงาน Advance ที่ลงโพสต์ลง ไว้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะครับ พยายามจะ ไล่งานที่ค้างคาไว้ให้หมดนะฮะ ผมก็กราบขอว่าขอโทษด้วยนะครับผมว่าพยายามจะทำให้มัน เสร็จเท่าที่ตรงกำหนดนัดหมายก็มีเลทกันบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผมภาพนิ่งขององค์นี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ ภาพเคลื่อนไหวก็อยู่ด้านหลังเช่นกันนะครับผมสวัสดีครับ